สวัสดีค่ะ โซมีเลิ่กลั่ก เผลอหลุดเพลงใหม่ตึกดำ แฟนๆคาดเป็นเพลงของ BLACKPINK เรียกได้ว่าสร้างกระแสนิยมกลายเป็นที่จับตาอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับสาวๆ BLACKPINK โดยหลังมีข่าวลือเรื่องการคัมแบ็กของวงที่จะกลับมาในช่วงซัมเมอร์หรือปลายปีนี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา โลกทวิตเตอร์ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นอีกครั้ง เนื่องจากชาวเน็ตได้มีการถกเถียงถึงคลิปสั้นๆ จากการไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมของจอนโซมี ขณะพูดคุยทักทายกับแฟนๆ จากคลิปโซมีได้ใช้เวลากับแฟนๆ ในการถ่ายทอดสดกำลังเดินไปรอบๆ พาสำรวจสตูดิโอของ The Black Label ซึ่งขณะที่กำลังไลฟ์สดอยู่นั้น โซมีเปิดประตูไปยังสตูดิโอที่มีใครบางคนกำลังทำงานเพลงอยู่ ทันทีที่เธอเปิดประตูก็มีเสียงเพลงดังขึ้น เผยให้เห็นส่วนหนึ่งของเพลงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน จากนั้นจอนโซมีก็ปิดประตูห้องซ้อมทันที พร้อมแสดงปฏิกิริยาตกใจอย่างเห็นได้ชัด ชาวเน็ตจำนวนมากเมื่อได้เห็นก็เริ่มแสดงความคิดเห็นคาดเดาทันที บางคนก็บอกว่าเป็นเสียงของเจนนี่ อย่างไรก็ตามคงต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเพลงใหม่ของ BLACKPINK หรือไม่ เนื่องจากได้รับการยืนยันแล้วว่าเกิร์ลกรุ๊ปของ วาย จี จะคัมแบ็กในปีนี้ และนี่ค่ะก็เป็นคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของโซมี ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม พร้อมอัปเดตปริศนาเพลงใหม่ที่หลายๆคนคาดเดาว่าน่าจะเป็นเพลงใหม่ของสาวๆ BLACKPINK อย่างไรก็ตามก็มาคอยลุ้นอัปเดตกันอีกที ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ